สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เสียงข้างสนามนะครับ บ้างเมื่อคืน 21 เตะกันแล้วนะครับ เตะแล้วก็ แบบเวอร์ไปหน่อย ยิงไป 4-1 ครับ ก็ เฟอร์นันเดสนะครับ ที่เอามาเตะ 2 นัดเบิ้ลกะว่า จะ ที่สักนัดก็คุ้มแล้ว 6 คะแนนนะครับ กลายเป็น แท็กโดน นัดแรกโดนนะครับ นัด 2 ทำเข้าประตูตัวเองอีก ลบอีกนะครับ ก็ เนี่ย ยิงเล่น 90 นาที 2 คะแนน ก็โดนยิง 4 ลูกลบ 2 ครับ โอนโกอีกลบ 2 เซฟ 3 ได้ 1 คะแนน ลบ 4 ใช่ไหม กับ 3 ก็เป็นลบ 1 ลบ 1 ก็เอาไปลบกับ ที่แล้วอีกเป็น 2 เหลือ 2 คะแนน หายไป 1 คะแนน มากกว่าแรมสเดล 1 คะแนน ตู มากกว่าแรมสเดล 1 คะแนน คือเปลี่ยนมาลบ 4 ยอดไหม บางทีก็เนี่ยนะครับ เล่น double game week ก็ไม่ใช่ว่าจะคุ้ม เตะ 2 นัดก็ใช่ว่าจะคะแนนกว่านัดเดียว ก็รอดูนะครับว่า ด้านหน้าเขาคงต้องเป็นแรมสเดลแล้วแหละ ช่างมัน ตูไม่เอาละ กองหลัง กองหน้าดีกว่า double game week นะครับ วันนี้จะพามาดูเตะนะครับ เตะที่ น่าจับตามองนะครับใน double game week 22 Game week 22 เนี่ยก็จะมี เตะกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 ทีมนะครับ ที่จะเตะ double game week มีเบอร์ลี่ ไบรตัน เบรนท์ฟอร์ด เชลซี เลสเตอร์ แมนยู สเปอร์ วัตฟอร์ด นะครับ ก็จะเจอกันวนๆกันในนี้แหละ นี่มาดูว่านักเตะคนไหนน่าสนใจจาก ฟุตบอลแฟนตาซีฟิกนะครับ ก็จะเป็น stat นะ stat เขาก็จะมี XG นะครับ Expect Goal ก็คือ คาดหวังที่จะได้ประตู โอกาสที่จะได้ประตูเนี่ย โอกาสที่จะได้ assist นะครับ ก็ combine กันไป G บวก XA เท่ากับ XL ก็ ไม่รู้อะไร มาดูดีกว่าครับสูตรมันเยอะ แล้วแต่จะเลือกอะไรนะครับผม ก็มาถึงกองหลังก่อนเลย กองหลังเนี่ย สีที่ดูดีนะครับ ก็ เล่ารอยัลนะครับเล่ารอยัลจากสเปอร์ เพราะว่า แบ็คขวาคนนี้นะครับก็ create chance นะครับ 12 ครั้งนะครับ เทกิลอน 5 ครั้ง โซแค่ 1.2 ครั้งนะครับ ส่วน XG เนี่ยก็ XA นะครับ 9 อลอนโซ 1.2 ก็ อันโรยัลราคาก็เริ่มขยับแล้วแหละ โรยัลไปที่โรดิเกอร์ซะหมด ลอน ก็ไม่มานะครับ ถ้าอาจจะได้ครับ โรยัลก็น่าสนใจนะครับจาก stat เบิร์น expect point เนี่ย 11.3 นะครับ พร้อมกับคูเรล่านะครับ ก็เป็น expect point นะครับที่น่าสนใจแต่ว่า คริสแมนอ๋ออีกก็จะ Battle Value นะครับ จะถูกกว่า 0.7 คะแนนเอ้ย 0.7 นะครับ ราคา ส่วนไบรตันเนี่ย ก็จะมี blank game week ที่ 25 ก็ลองเลือกเอาถ้าราคาถึง ต่างพอก็ตั้นก็ได้ไป expect เท่ากันกว่าผมก็เอาหลักถูกกว่าแจนสั้นนะครับ 20 ที่ budget option นะครับแจนสั้นนี่เป็น budget option สั้นก็คือแจนสั้นก็ได้ budget อะ budget ราคาใส่ราคา 4.6 นะครับ 64 คะแนน ก็ตารางหน่อย แดงแดง 7 option ก็คือ เอาไว้เผื่อลงอะครับ คะแนน 2 คะแนนก็ ครับก็ขยับเยอะอยู่ครับ มา ที่กองกลางกันบ้างนะครับ กองกลาง ตอนนี้ลูคัสโมล่าก็น่าสนใจ แต่ว่า ลงน้อยไปหน่อย แต่ตอนนี้มีโอกาสลงเยอะขึ้นเพราะว่าซอนเจ็บนะครับ จนถึงเดือนกุมภา ไกลเลยนะ ตอนนี้ ตอนนะครับทีมนิวตอน out until February ก็ พานู่นนะ ก็ ก็จะมีโอกาสมากขึ้น ครับ แล้วก็ นี้ ownership น้อยนะครับ ก็จะเป็นตัว diff ที่ ใจนะครับ ส่วนลูคัสเนี่ยนะครับ จะเป็นตัวที่แบบ ตัว create big chance นะครับ ครับ top ของตารางเลยนะครับ เป็นรองอันดับ 3 แล้วผมว่าเป็นรองแค่เมาส์นะครับ แล้วก็ เมาส์ Big Chance create จอร์จินโญ่ 3 คัต 3 นะครับ ส่วนเมาส์นี่จะ นี่นะครับ ยิงในกรอบ 13 ครั้ง มากสุดเลย เข้า <laughs> สุดท้ายท้ายที่สุดแล้วอะ stat อะไรพวกนี้ดีแต่แบบคะแนนไม่มาก็ ดีแต่ว่าโอกาส เยอะกว่า ก็มีโอกาสทำคะแนนมากกว่านะครับผม ส่วนเมดิสันเนี่ยตอนนี้ โอเคเลยนะครับ ฟอร์มก็ดีนะครับ แอสซิสต์ก็เยอะ แอสซิสต์ 5 ครั้งนะครับ การทำแต้มนะได้ 8.2 คะแนนนะ ไม่ได้มากสุดหรอกมากกว่า แล้วก็ ยิงเป็นอันดับ 3 ในกลุ่มนะครับ 9 ลูกครับ ต่อมาเทเลมองก็จะด้อยกว่าเมดิสันหน่อย 3 1 นะ แม็กอลิสเตอร์ก็ เตอร์นี่ของแอสตันวิลล่าใช่ไหมก็ มี 8 attempt นะครับ ก็คือ จ่าย ครั้งนะครับ 5.3 ซึ่ง ใจที่ ก็ลองไป พิจารณากันดูนะครับว่า ครับ ต่อมากองหน้านะครับ กองหน้าก็มี premium option ก็จะมีโรนัลโดกับเคน โรนัลโดกับเคน expect goal โรนัลโดเนี่ย 20.6 นะเคน 21.7 โรนัลโดมากกว่า สภาพ โรนัลโดมากกว่าสิ่งที่เคนทำดีกว่าคือการแอสซิสต์ในกรอบมากกว่าโรนัลโดนะครับ แล้วก็ ยิงในกรอบก็โรนัลโดครับ13 เคน11นะครับ แล้วก็ยิงเข้ากรอบ shot on target เนี่ย โด8 เคน4แล้วก็ XP score ก็มากกว่านะ โดคะแนน ก็มากกว่าเคน ก็อยู่ที่ว่าจะเลือกใครเคนซอนตอนไม่มีแล้วใช่ไหมก็มูล่า หรือว่าตังถึงไหมตังก็พอๆกัน เคนก็จะถูกกว่าโรนัลโดก็จะแพง สภาพทีมผมว่า เคนดีกว่าส่วนโรนัลโดนี่มีอาการบาดเจ็บนัดที่ ที่เจอเอสตันวิลล่าโรนัลโดไม่ได้ลงเพราะว่า โรคหรืออะไร ลีกนะครับว่า ส่วนเดนิสกับคิง เดนิสก็ 12.8 คิง จุดห้า คือส่วนตัวเลยนะคิงที่ผมเคยเจอมา มันเหมือนจะ ดีอะส stat อะไรมาหมดเลยแต่มันไม่ค่อยทำกัน ไม่รู้เป็นไร ตอนที่แล้วอยู่ นิวคาสเซิลหรือบอร์นมัธบอร์นมัธนะครับอยู่กับ บอร์นมัธตอนนั้น คู่ใครแล้วนะคิงกับ คอลัมคอลัมนี่แบบ ถ้า ยิงดูเหมือนจะดีกว่าได้ยิงจุดโทษได้อะไรแต่ว่าคอลัมกว่ามาเรื่อยๆกว่า คอลัมคมกว่า ยิงแล้วมันไม่คม ผมก็เคยเอามาปีนี้ ที่รอบเดิม ตอนที่อยู่นิวคาสเซิลเลย ก็เลย ไปเดนิสดีกว่าจริงๆแล้วแต่ เดนิสน่าสนใจกว่าครับแต่ว่า ทำไมไม่รู้ว่าเขาถึง เอาออกกัน เนี่ยดู ไปอันโตนิโอไปลูกากูไปโมเป โน่ก็ 75% แชนผมว่า ลงอยู่แล้วว่ามันมีข่าวเจ็บหนัก ไม่เห็น มีอัปเดตอะไรนะก็พยายาม อีกตัวหนึ่งก็อีเฮนาโชก็ ไปเตะ ด้วยทีมชาติอยู่นะครับ กับบูธนะครับ 8.7 โมเป 10 ก็เอาไว้พิจารณานะครับบูธ 7 นะครับก็โมเป 10เปใช่ไหม A4 คะแนนที่คาดว่าจะได้นะครับ 8.7 ก็ลองดูได้ครับยังไงก็มีอดีนไดมิล่านะครับ ก็พยายามอดีนอยู่ตัน แล้วก็ เอเวอร์ตันจะโลนเอลกาซี่จากแอตตันวิลล่านะครับ ก็ ลองอยู่ ครับตอนนี้มูรินโญ่ก็ medical หายแล้วmedical ได้แล้ว เราก็จะมา สปาร์กนะครับ <coughs> เซ็งเฟอร์นันเดสทำเข้ากับตัวเอง โอเคยังไงก็มีอะไร อ๋อ ที่จะวันนี้ไม่มีกล้องนะครับ เพราะว่า ลองใช้กล้องแล้ว มีปัญหาคือ ขาดหายเลยวันนี้ก็เลยลองไม่เอากล้องออกจะเป็นยังไงครับ ยังไงก็คอมเมนต์กันหน่อยนะครับ เสียงดีไหมนะ เพราะว่ากำลัง พิสูจน์สมมติฐานอยู่ว่าไฟเลี้ยงไม่พอ หรือว่าใครมีความรู้เรื่องพวกนี้ก็ แนะนำหน่อยนะครับ ว่ามีแก้ไขไหมครับ เป็น USB ไมค์ กับ USB Webcam นะครับ เลยไม่รู้ว่ามันเป็นปัญหาที่อะไร ก็ ถ้ามีใครทราบ ก็บอกหน่อยนะ ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนี้ พวกนี้นะ หาอยู่แล้ว ไม่รู้ว่าเป็นไร ก็ คิดว่าตัวไหนโอเคไม่โอเคก็ฝากคอมเมนต์กันมานะครับ มีอะไรที่อยากให้เพิ่มเติมคอมเมนต์ได้เลย ขอบคุณมากนะครับที่ฟังมาถึง Subscribe ครับสวัสดี